อ่ะลูกผู้น้อยนี่จะอยู่นำไผ
เอาไปนำผูกเปให้เพิ่นนอนเพิ่นแหละ มีแต่
เอาไปนำอีก
โดย
อ๋อฮอนแดดฮอนนายก็ชูอยู่หั่น
โดย
อืมเอ้า แบบว่าเฮาป้าแบบนำพอตู้แม่ตู้สิบ่ได้บ่
ลูกเพิ่น
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอามาพบมาพ้อกับบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านโนนสันนะพี่น้องเอ้ยอ่าหลังจากที่ว่าอ่าถ่ายหกเสร็จแล้วก็ยับย้ายใส่สวยอ่ามาหาครอบครัวของน้อง น้องอิงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวบุญเผยก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย อ่า ได้ยินแต่ว่าชื่อน้องอิงว่าซั่นเนาะ ก็ อ่าสิพาพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะอ่าไป ทักทายสบายดีไปถามไปไทยเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องว่าเป็นจังใดมาจังใดอ่า ตอนนี้ก็มาฮอดอยู่ที่ อ่าเฮือนของเพิ่นนะพี่น้องเอ้ยเนี่ย เนาะ อยู่กับต๊อบแบบนี้พี่น้องเอ้ย บัดเป็นแนวนั้นก็ไปพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมนำกันโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็มาฮอด อ๋อ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็มาฮอดนะเฮือนของน้องเพิ่น ป้าดโอ้ กระตุบไปกระตอบ ทอมน้อยหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม อยู่นำนี่ว่าซั่น เฮือนน้องอิงบ่พี่น้องเอ้ย อืม นี่เป็นเฮือนหลังใหม่เพิ่นบ่เนาะ อ๋อ โอ้สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดย
สบายดีลูก
จ๊ะ สบายดีเนาะน้องชื่อน้องอิงบ่ โอ
โดย
้ อายุจักปีล่ะ
สิบแปดปีแหละ
สิบแปดเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืมสิบแปดปี
บ่ดึงลูก ถือจับเจือ
อันนี้ ลูกบ่
โดยลูก
อ๋อ ได้จักปีแล้วนี่
หากะสิบเดือน
ห่างกันสิบเดือน
โดย
อ๋อ ยังบ่ บ่เคยเห็นนะบ่เคยเห็นบ่าวบ่ บ่เคยเห็นบ่าวพี่น้องเนาะบ่าวหากะมาอ่ามื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อแรกพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมนี่คือเป็นเฮือนของน้องเองบ่
โดย
อืม ดินเนี่ยดินก็แม่นไปเลย
โดย
อ่าแม่นค่าได้นี่
เขตวังทางเขตตอไม้
เอาบ่งค่าต่อไม้นี่เนาะ
โดย อันนี้ก็คือหนองเลย
อ๋อ อันนี้หนองก็แม่นบ่
บ่ฮอดแต่เขตคันหนองเลย
อ๋อคันหนองมานี้เนาะ
โดย
โอ้โดยโดยโดยอืมอันนี้เฮือนก็เป็นแบบยังเฮ็ดใหม่บ่
โดย
อ๋อเฮ็ดใหม่พี่น้องเลยเนาะโดยโดยอยู่นำกันจักคนซั่นนี่
สามคน
สามคน
โดย
อืมทางพ่อเพิ่นผู้น้อยไปไสซะ
เพิ่นอยู่แปลงมัน เพิ่นยังปลูกมัน
เฮ็ดมันบ่
ปลูกมันรับจ้างเพิ่น
อ๋อไปรับจ้างเพิ่น
โดยรับเหมาเป็น เป็นไร่เป็นแปลง รับเหมาเอา
อ๋อรับเหมาเลย
โดย
แล้วไปหาเฮ็ดผู้เดียวบ่คือแบบมีหมู่ต่างหากบ่เฮ็ดนำกันบ่
โดยมีหมู่ต่างหากอีก
อ๋อเฮ็ดนำกันเหมาเลย
โดย
อืมมาปลูกมันพี่น้องเอ้ยแต่ทางน้องนี่จักก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหยังไปนำกันกับเพิ่นบ่
โดยไปนำกันน่ะ
อ๋อแต่มื้อนี้บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ไปไปเฮ็ดงานเฮ็ดการบัดรับลูกผู้น้อยนี่จะอยู่นำไผ
เอาไปนำผูกเปลให้เพิ่นนอนพู้นแหละ มีแต่
เอาไปนำอีก
โดย
อ๋อฮ้อนแดดฮ้อนนายก็สู้อยู่หั่น
โดย
อืมเอ้าแบบว่าเฮาปะไปนำพ่อตู้แม่ตู้สิบ่ได้บ่
ลูกเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไห้
บ่อยู่
โดยเพิ่นบ่อยู่
อืมโดยโดยอืมพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทางพ่อตู้แม่ตู้เพิ่นเด้ซะเพิ่นอยู่อยู่บ่
เพิ่นก็อยู่ในเรือน
พ่อกับแม่เจ้านะ
โดยแบบพ่อก็พ่อเลี้ยง
เออ
บ่แม่นพ่อแท้ๆ
อ๋อพ่อนี่แม่นพ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยง โดย
พ่อแท้ๆเจ้าได้ซะ
อยู่ฝั่งไทยพู้น
พ่อแท้ไปอยู่ฝั่งไทย
โดยเพิ่นเป็นคนไทย
อ๋อเพิ่นเป็นคนไทย
โดย
พี่น้องเอ้ยอืม
ให้อะ
บัดนี้คือแต่พ่อกับแม่เจ้าผู้ผู้อยู่ไทยหั่นเลิกเลิกกันแล้วเนาะ
โดย
เออบัดนี้เพิ่นเอามาผู้ใหม่
โดยเพิ่นมาเอาคนลาว
อ๋อคนลาว
โดยเพิ่นก็เป็นคนลาวคือกัน
อ๋อแต่
ปะกันตั้งแต่ยังน้อยๆพู้น
แต่เจ้ายังน้อยพุ่นบ่
โดย
อืมแต่กี้เจ้าก็ไปอยู่ไทยพุ่นบ่ที่ใด
โดยเกิดอยู่พู้นแหละ
เกิดอยู่พุ่น
โดย
อ๋อ
ปะกันแล้วแม่ก็พามาลาวเลย
แต่ว่าเจ้าน่ะตอนเจ้าไปอยู่ไทยพุ่นน่ะไปเฮ็ดงานบ่
โดย
อ๋อ
อะ
เฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยเนาะ
อะยืนอะยืนถ้ายืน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 ได้บ่
อยากแอบได้พี่น้องเอ้ยลูกเพิ่นก็ได้เออบัดนี้น่ะอันอันพ่อเจ้ายังติดต่อกลับมาหาอยู่บ่
โดย ช่วงหนึ่งก็เพิ่นบ่ได้ติดต่อมาหลายปี
อืมติดต่อมา
สิบกว่าปีแล้วบัดนี้บ่าวจิตเพิ่นหาเบอร์ให้
อ๋อ อ๋อหาเบอร์ให้
โดยแล้วก็ติดต่อได้เลย
อื ม
บ่าวจิตเพิ่นติดต่อ
อยู่ไทยเนาะพี่น้องเอ้ยพ่อเพิ่นอยู่ไทยอ๋อว่าแล้วก็ลูกครึ่งไทยลาวพี่น้องเอ้ย
โดย
แม่แม่เป็นลาว
โดยแม่เป็นลาว
พ่อพ่อเป็นไทย
โดย
อืมโดยโดยโดยแต่แม่กูมื้อนี่ก็ยังอยู่บ้านอยู่บ่
โดยยังอยู่บ้าน
อ๋อ อยู่บ้านเดียวกันนี่
โดย
อยู่บ้านโนนสารบ้านเดียวกันนี่แหละพี่น้องเลยเนาะ อืม ไปปลูกมันก็ ป้าให้นั่งดินน้ำดอนน้ำหญ้าให้ลูกเพิ่นกันเนาะพี่น้องเลย
โดย
ปลูกเปให้นอนก็นอน อืม
คันสิปะนำพ่อตู้แม่ตู้เพิ่นย้านเพิ่นไห้
ก็ อย่าเป็นไห้เลยเนาะ
โดย เลยเอาไปนำ
อ๋อแต่ละมื้อก็คือไปเฮ็ดเวียกคุมื้อบ่
โดย ไปคุมื้อเท่าแล้วสวนมันพู้นแหละ
อ๋อ จักปลูกมันบ่จักมีฮอดยามอ้อยก็ตัดอ้อยบ่
โดย ฮอดยามอ้อยก็ไปตัดอ้อย
อ๋อไปเฮ็ดงานคุมื้อพี่น้องเลยเนาะ โดยโดยโดย ดีละพี่น้องเอ้ยสู้ๆกันไปเนาะแบบเรื่องอันว่าหลักๆก็คือแบบ อ่า ข้าวน้ำจำปาเฮาเด้
ก็ซื้อกินเทื่อละโลหั้นแหละ เฮ็ดงานมาก็ซื้อข้าว
อ๋อคุมื้อนี้คือซื้อข้าวกินพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย หาเงินซื้อ
โอ้หาเงินซื้อข้าว
โดย
อืม หาเงินซื้อข้าวกินไปแต่ละมื้อแต่ละวันพี่น้องเอ้ยเนาะ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไปสิได้ลูกเพิ่นกันน่ะ
เพิ่นมักเล่นแบบนี้แหละ
เออ เก็บดินซื่อเด้ออย่าอมเด้อ เพื่อน บัดนี้เจ้าไปแบบว่าเจ้าไปรับอ่าเฮ็ดงานนี่เป็นเพิ่นให้เป็นมื้อบ่ หรือว่า
เพิ่นให้ บ่ เพิ่นให้แบบว่าแล้วแล้วเพิ่นให้เอาบัดนี้
อ๋อไปรับไปรับแต่ละหม้องแต่ละบ่อนนั่นแบบว่าแล้วแล้วแม่นจะรับเงิน
โดย
โอ้ เพิ่นว่าไปปลูกเป็นวันนะพี่น้องเป็นแบบเหมาเป็นแปลงเลยเนาะ
โดย
อ๋อ เนาะไกลบ่ไป อยู่แถวบ้านเฮานี่บ่
โดย อยู่แถวบ้านใน
อ๋อ อันน่ะซื้อข้าวนี่ เป็นสอบบ่คือเป็นแบบเป็นโล
ซื้อเทื่อละโล ซื้อเป็นโลเอา
อ๋อเป็นโลเอา
เป็นสอบมันแพง สอบละเจ็ดแสนพู้น
สอบหนึ่งเจ็ดแสนกีบ
โดย โดย
บัดเป็นโลเด้อจ้ะ
เป็นโล โลละสิบห้าพัน
โลละสิบห้าพัน
โดย
ได้ได้ได้บ่ถุงยางหูหนึ่ง
โลหนึ่งได้ครึ่ง
อ่าบัดนี้บัดถ้ามาโลหนึ่งนี่เฮามากินนี่ มามามาหนึ่งได้จักมื้อบัดนี้มันกินได้บ่ประมาณมื้อหนึ่งบ่
โดย ได้มื้อหนึ่ง
มื้อหนึ่ง
โดย
มื้อละโล
โดย
อ๋อ
โลหนึ่งนี่ได้ครึ่งถุงยาง
ครึ่งยาง
โดย
มื้อละโลพี่น้องเอ้ย อืม โดยโดยโดย มื้อหนึ่งละโลก็ว่าหาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำกินเนาะพี่น้องเอ้ย สู้ชีวิตกันไป ครอบครัวบัดเฮือนนี่เด้อจ้ะเฮือนของน้องเองเนาะ
โดย
เออยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย อืม ยังยังยังขาดยังเหลือหยังแน่นะเฮือนเจ้าน่ะ
ยังขาดเครื่องมุงมัน
เครื่องมุงเนาะ
โดย ยังขาดเครื่องมุง
เป็นพวกไม้พวกหยังอะไรเนาะน้องเนาะ
โดย
เออ อันนี้ไผว่าแบบมี แบบผู้ใหญ่เขามาช่วยเพิ่นช่วยบ่
โดย ผู้ใหญ่เพิ่นก็มาช่วย
โอ้
ซื้อดินให้เฮ็ดเรือนให้
ซื้อดินให้
โดย
อันเป็นเพศอ่าตั้งเสาตั้งหยังก็แม่นเพิ่นเบิดเลยบ่
โดย
อ๋อแต่ว่าตอนนี้น่ะเบิดเบิดทุนไปแล้ว
โดย
อ๋อก็คือยังอ่าแต่เสานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ขาดตั้งแต่ ไม้เนาะ อันนี้เฮ็ดทรงหยังเนาะ
ทรงโมเดิร์นว่าช่างเพิ่นว่าสิเฮ็ดทรงโมเดิร์นให้
ทรงโมเดิร์น
โดยช่างผู้ตั้งเสาเพิ่นว่า
อ๋อ เพิ่นเฮ็ดทรงโมเดิร์นนี่น่าสิแม่น อ่าปิ้นไปจั่งซี้บ่เนาะ
โดย ปิ้นหน้าออกมา
อ๋อถ้าปิ้นหน้ามาที่มันต้องอ่า ได้ตั้งเสาอีกอันหนึงเนาะสองเสาพี่น้องเอ้ย
โดย ได้ใส่อีกสองเสาทางหน้ามัน
แม่น อ๋อเป็นทรงโมเดิร์นพี่น้องเอ้ยเรือนน้องเพิ่นเนาะ อ่ายังบ่พอพี่น้องเนาะยังขาดอันน่ะ เรื่องงบอะไรพี่น้องเอ้ยค่าสร้างแหน่ ก็หลายอยู่เด้เนาะน้องเนาะ
โดย
อืม
เพิ่นว่ายังอีกสามหมื่นนี่แล้วเบิดเลยเพิ่น
หึ
ยังอีกสามหมื่นนี่เพิ่นเฮ็ดให้แล้วเบิดเลยเพิ่นว่า
ถ้าบ่มีงบอยู่สามหมื่น
โดย
แล้วเลย
โดยทั้งค่าสร้างทั้งเครื่องเพิ่นซื้อมาเองเพิ่นว่า
โอ
มอบสามหมื่นให้เพิ่นเพิ่นซื้อมาเบิดเลยเพิ่น
้ แล้วเพิ่นมาเฮ็ดให้เลย
โดย
ขึ้นไปนอนได้เลย
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ ขาดอยู่สามหมื่นบาท ทั้งค่าสร้างทั้งค่าไม้ค่ามุงค่าหยังถือว่าแล้วน้ำหันเลย
โดย
โอ้โดยโดยโดย อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะจังไดสู้ๆกันไปเนาะถ้ามีอ่าผู้ใหญ่ใจบุญใจดีจากซอยน้องเพิ่นก็ซอยเนาะเนาะพี่น้องเนาะ อ่าทางบ่าวบุญเผยรับเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมตอนนี้อยู่อยู่น้ำตูบนี่บ่
โดย
โอ
ฝนตกช่วงกินนี่เกือบบ่ได้อยู่
้
เปียกเบิด
อืมลมมาฝนมานี่เปียกเบิดเลยเนาะ
โดย เปียกเบิดเลย
โอ้เป็นตาย้านได้พี่น้องเอ้ยใกล้ห่มไม้ครับเนาะน่ะ โอ้ยันแต่ลมมาแหละพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนได้ทางน้องอยู่ใช้แต่ก่อน
อยู่อาศัยเรือนชาวหกเพิ่นนั่นแหละ
เขาเฮือนไอ้หกเพิ่นนี่บ่
โดย อยู่นำเพิ่น
อ๋ออยู่นำเพิ่นหั่น
โดย
เจ้าเป็นแบบเป็นแม่เป็นญาติพี่น้องกันกับลาวอยู่บ่
โดย เพิ่นเป็นน้องของแม่
อ๋อ อ๋อไอ้หกเพิ่นเป็นน้องของแม่เจ้า
โดย
อ๋อ เป็นหลานเพิ่นพี่น้องเอ้ย อืมโดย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  เป็นหลานไอ้หกเพิ่น ฮะจังใดก็หาให้น้องสู้ๆแหละเนาะ
โดย โดย
โดยโดยขอให้มีผู้ใหญ่เข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอย่าฉีกเงินนำเด้อ ผู้ชายบ่คือผู้หญิงลืมเด้อ
ผู้ชาย
ผู้ชายเนาะ
โดย
เอาเงินไว้ให้น้องเพิ่นนั่นน่ะซื้อนมพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้ซื้อขนมมาต้อนน้องเพิ่นอ่าน้องล่ะ
โดย ขอบใจ
อ่า ไปซื้อนมเด้อ โดยโดยนะสบายดีเด้อน้องล่ะเด้อ
โดยสบายด
โดยสีบายดีเนาะสู้ๆไปนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืม พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเสาเฮือนให้เพิ่นก่อน อืม อันนี้คือเรื่องอะน้องรถต่ำบ่
โดย รถเพิ่นมาถอกดินแล้วเพิ่นตำ
เฮาบ่ได้หาบ่ได้มันบ่ได้เปลี่ยนเสาใหม่บ่
บ่ เพิ่นว่าบัดก่ออยู่เอาคืนก็ได้เพิ่นว่า
อยู่เมื่อคืนบ่
โดย
โอ้ อันนี้น่ะรถรถรถไปได้ตามรถฟอร์ดเขาเจ้าบ่ขึ้นดันขึ้นให้บ่คือนี่ได
เพิ่นมาถอกดินรถรถด้ามถอกดิน
โอ
เพิ่นว่าสิถอกเข้าไปมันผัดเข้าบ่ได้ตามมันไหล
้ โอ้
เพิ่นว่าบัดก็บ่ยากเพิ่นว่าอยู่คืนเพิ่นว่า
อยู่คืนบ่
โดย
โอ้เสาหักเลยเด้อพี่น้องเนาะนี่
คานนี่ก็แตก
คานก็แตกเนาะ
โดย
อืม
เพิ่นดำดินลงแล้วมันต่ำ
ของห้องกระเทิบมาสิพี่น้องเลยเออแห่ทรายเพิ่นมีแล้วเนาะ อืม ยังขาด อ่างบอยู่ สามหมื่นบาทพี่น้องถือว่าเพื่อนน้องเพิ่นก็ถือว่า อ่าเสร็จสมบูรณ์ขึ้นนอนได้เด้อเพิ่นเนาะ อันนี้คือรักยังคะน้องอันนี้
ผูกอู่ให้
ผูกงูบ่
โดยผูกอู่ให้เด็ก
อ๋อผูกงูนึกว่า
มันหก
อ่านดักดินเดินเจ้านะแม่นบ่เนาะ
เขตหัวเด้
โดยโดยโดยอ๋อเขียนหัวพี่เนาะ
โดย
เอ่อไดนี่ก็เป็นของเจ้าบ่
บ่ของเพิ่นของเพิ่นล่ะ
ของเพิ่นบ่
โดย
อ๋อแต่ว่าใช้น้ำใช้น้ำเพิ่นนี่บ่
โดยใส่น้ำเพิ่น
อ๋อใช้น้ำเพิ่นเนาะ โดยโดยโดยโอเคเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าอ่าได้เข้าไปลม อ่าไปโอ้ไปลมทักทายสบายดีกับน้องอิงเพิ่น ถือว่าอ่าเฮือนซ่าลั่นแป้นเพิ่นก็ยังขาดอ่างบอะไรพี่น้องเลยเนาะอ่าค่าสร้างค่า อ่าค่าไม้ค่า อ่าในมุ้งอะไรพี่น้องเอ้ยอ่ายังขาดอยู่ประมาณอยู่สามหมื่นบาท ถ้าได้สามหมื่นบาทมาแล้วก็ถือว่าทั้งสร้างเพิ่นแบบเหมารวมเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดให้น้องเพิ่นจนแล้วแล้วก็ให้น้องเพิ่นขึ้นไปอยู่เลยเพิ่นว่าเนาะ ก็คุมื้อนี้ก็ยังแบบว่าทางน้องเพิ่นก็หลักๆก็คืออ่าซื้อข้าวซื้อน้ำกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็สงสารเพิ่นอยู่อ่าสองผัวเมีย ก็คุมื้อนี้ก็หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพื่อมาซื้อข้าวซื้อน้ำกินในครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ หาจังใดก็ขอให้เพิ่นน้องเพิ่นสู้ๆเด้อพี่น้องเนาะ โดยโดยฮะ ทางมื้อนี้ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบมุกขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาอ่าติดตามรับชมช่องบ่าวบุญเผยด้วยดีเสมอมาก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าที่ว่า อ่าติดตาม กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเนาะ อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยคลิปดีๆให้เนาะเอาบ่าวบุญเผยมาฮอดนี่ก็สิขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนมื้อหน้าหรือว่ามื้อต่อไปไปติดตามกันใหม่ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องเปิดสุขุสุขคนจงมีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแรงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอะไรพี่น้องเนาะเอาบ่าวเผยมาฮอดนี่ก็สิขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีบ๊ายบาย